โอ้ ตัวงามแฮงครับปลาดุก มีแต่ไซส์สวยๆ ครับ โอ้ <laughs> มือครับ พ่อ เอียนใหญ่ เอียนใหญ่ มือ เอียนใหญ่ เอียนใหญ่ เร็วๆ นี่ นี่ เร็วๆ คุบเลย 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 นี่ คุบ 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 นี่ คุบ เอาละ เอียน เอาอยู่เลย สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อบ่าวยงค์แล้วครับ พ่อใหญ่พจน์นะครับ อยู่ที่สระเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้เนาะครับ
อยู่ที่สระ
สูบเป็นสระที่ 2 ของฤดูนะครับ ครับ 3,500 ครับ สระนี่เหมากันนะครับ ต้นฤดู หวังว่าคงสิหมานเนาะพ่อเนาะ หมาน <laughs> เจ้าของรับประกันนะครับ
รับประกัน
ไป ครับ มื้อนี้ได้บ่าวมือน้องก้องนะครับ มาซอยครับ ซอยบ่าวเอนะครับ ส่วนตานุ่นบ่สบายครับ ได้พัก คือบ่ละปวก
ไปก่อน หากล้องไปนั่นไป มันสั่น มันสั่น พี่ มันสั่น
เดี๋ยว เอาอยู่ก่อน ไอ้มึงขับอยู่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นะ จำยิบ เอา เอา น้ำลวด
เฮ้ย แล้วเอาเยี่ยมลูกพี่
ห่วย ผู้จัดการเนี่ย ผู้จัดการนั่งจองแต่มื้อเช้าแล้ว เฮ้ย พุ่น พุ่น ปลาดุก ปลาดุก ตัวงามมากเลย ปลาสลิดหลายหลาย ปลาข่อนี่ตัวใหญ่หอกำลังงามอ้วนในหัวมันบ่หัวมันอ้วน
หัวน้อย แม่นหัวน้อยตัวอ้วน
หัวมันตัน มีสา
ป้าแม่
อันนี้ก็ตัวใหญ่ สาบันนี่นอน้ำท่วมนี่ตัวใหญ่ใหญ่คอตัน บักหอยจีก็เป็นตาแซ่บเลยเนี่ย บักหอยหน่วยเหลืองดีคักเลยนี่ นั่นตัวอยู่ในหันนาลีครับ เปลี่ยนกูเลย
ไฟหัก
อย่างแรก ครับผงนัวจักหน่อยครับ หอมมาเด้อนี่ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ โอ้เป็นตาแซ่บเลยเนาะน้ำลายแตกซะ
หลายแซ่บหลาย
แห่งคนแห่งผิด
เมนูบ้านๆเฮาจั่งซี้ล่ะอยู่กลางไร่กลางนาครับ
คนแห่ง
เสร็จเรียบร้อยครับเมนูแรกครับมื้อนี้
ชิมเบิ่งก่อน
อยากจะพูดคนทักก็ได้
ของเสียบนี่ห่วงกันเนาะ
บีบใส่อยู่
เดี๋ยวผมจะ
ทำบักหุ่งค่ะ
เอาอีกว่ะ แม่ โอ้คือเดือดออก
จวดครับโอ้ไม่ได้เสร็จน้ำลายไหลแตกสะ
จัดปะ
สมมุติมันจะแซ่บครับเลย
สูลาบบ่ได้
ซิมลาบกัน
ลาบบ่
จากลาบดูก้อยบ่หัวแล้ว
ได้สองอย่าง
ผักมา
แม่กูถึงอันนี้ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาได้กินลูกกิน
หาผักกระเด้าอีก
ผมเนาะแซ่บแน่
เมียงก็ปกติแซ่บ
ใส่กับดีหัวพอดี
ผักกัดหน่อยนะพ่อ กินหลายๆสูตรน้ำนี่โป๊กเลย ผักเม็กอ่อนๆ
ปลาสลิดครับ ปลาคอครับ โอ้ตัวงามแม่งครับปลาดุก มีแต่ใส่สวยๆครับ มีแต่ตัวงามครับปลาดุกเปิด สุดยอดเลยครับ โอ้เก่ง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 ครับ โอ้ โอ้ ลูกแม่ก็คือแม่คักเลย จับปลาเก่งคักมันมีสองตัวนี่น่ะนะ นั่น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  คุณครับ รุ่นตลอดรุ่นตลอดปื๊ดตัวงามอยู่ เขียงหลังเด้อจับมาอยู่เลยลูก ฮึบ <laughs> เอาเอาเอาหุ่น หอนจะเขียนฮึบ ฮึบ
เนี่ยกล้องมันตัวใหญ่นะเนี่ย
ป้ามูป้า โอ้ย ฮึบ นี่โผล่หัวขึ้นยุ่งสิเนี่ย จะดู ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ แข็งแรงเลยครับป้า
มือสมัง
นี่ มาแต่ไหน
เอาเอา โอ้ ว่ามือ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหลายเว้ย
ไปรุ่นอยู่ครับ นี่หมอยเชอรี่หลาย คมแห้ง
สูงคือบ่มี
มาแล้วมาแล้ว เติ้ลเติ้ลป้านั่นเติ้ลป้าในแม่น่ะ จับใส่เข่งเลย โอ้โหปลาคอใหญ่พูดโอ้ เอาเข่งที่ปุ๊บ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  ลงไปหมดแล้วเอา เอา
เป็นยังกล่อง
นี่ บักนี่ดิ
ปลาดุกตัวงามครับ
ปล่อย
สวิงเลย
อันนั้นได้จักโต
เบิ่งหูดังหูดังมุนน้ำ แน่นอนแน่
แน่นอนกิน
เฮ้ยกินดิบเลยบ่น่ะ ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
มันเลยสิแนมเห็นโตป้านี่เห็นบ่ป้า
นั่นละเปิดที่น้อยแล้ว
โบต้องดึงแม่ ไปที่ละหน่อย
นี่จังสีก็ต้องมีเนาะ
มันก็บ่เห็นตัว
นั่นละ
หลัก
โอ้ปลาคอ นี่เหมือนกับปลาเค็งก็มีครับ
มันยังอ่ายยังห่ออยู่ ดุกดุกเด้อ ไอ้ ดุกนั่นดุก
โอ้
โอ้โหเลยตัวน่ะโอ้
โอ้ยเอาเถอะแม่ เอาเถอะแม่ล้านตบ ตบหัวมัน
โอ้ตัวนี้ดีไง
โอ้ว้า
เดี๋ยวว่าน่ะปล่อยเขาได้
เป็นอย่างไปทางผีคือมีแต่เดมือไหกัน
ได้มาดูมาดู
โอ้ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่
โอ้ตัวงามแม่ครับ
อ้วนเนาะ
ยังอ่ะ
เฮ็ดกูเลย
ตั้มแล้วบ่
อุ้ยหูดี อยู่นี่ละ
เขาทำมาเมื่อเขาทำแล้ว
เขาละ
เอาละ
อันนี้เพิ่งหาตัวหาเพิ่ง ตัวคอกลาง
รุ่นรุ่นรุ่น
ไก่ทองที่
เออนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลาดุก
บ่มีฝีมือได้
ไม่
ต้องเว้าต้องเว้า
ทั้งตึงกล้อง
โอ้ยอย่าผ่านแม่รูปพวกรูปนี่
กล้องกล้อง
เอออย่าผ่าน อาญาอยู่นี่ละ ปลาดุก
รุดอยู่นี่ละ
เออ
ทางน้
นี่ละ เดี๋ยวก่อน
ขอเวลาก่อน
ำมือเขาบอกเอียนใหญ่เอียนใหญ่มือเอียนใหญ่เอียนใหญ่เร็วเร็วเร็วนี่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 เร็วคุบเลยคุบเลยคุบเลยนี่ คุบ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 นี่
เร็วเร็วเร็ว
คุบอะไรเอียนเอาอยู่เลย
มากวน
ยายจังซี่เด้อเว้ย
มือเขาบอกเอียนใหญ่เอียนใหญ่มือ เอียนใหญ่เอียนใหญ่เร็วเร็วเร็วนี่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 เร็วคุบเลยคุบเลยคุบเลยนี่ คุบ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 นี่
เร็วเร็วเร็ว
คุบอะไรเอียนเอาอยู่เลย เออ
ยังไง
โอ้ย
ครับตัวงามครับ
มึงมาไล่มัน
อุ้ยเดี๋ยวก่อนดีค่ะ
มันแนมอยู่ข้างบนเห็นจัง
เดี๋ยว
ยันมันเสียหน่อยมือหน่อ ว่าเอียนปูหนีพ่อสมังหน่อแล้วก็ล่ำฉันมึง ถ้าคนไงหัวไปใส่ว่ำ
ออกลางแล้ว
บ่
โอ้ยเสร็จเที่ยวยายเกียนละบุญครับตั้งหลัง เอออยู่ในขี้ต้มในหลืบมันสิล่ะส่วนยังสิครับปลาดุก เอียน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  อยู่วะ เอ้ยตัวงามแม่ครับปลาดุก
เห็นของเสมอแล้วนะ ใครเหยียบใคร
คุณแม่เหยียบตีน
มุมนี้เอียนหลาย มีทุกปีครับมุมนี้เอียน ระวังเอียนใหญ่เด้อแลนออกไปนี่ สุดยอดเด้อได้ใส่นี่
โอ้โหแล้ว ไปกับไฟละ
บิ๊กไซ
อยู่เดี๋ยวมันแหละเดี๋ยวมันอยู่นี่
ปีที่แล้วโซนนี่หลายตัวแห้งเอียน
โอ้ เห็นน้ำเขาอยู่ตัวนี้
พูน
ได้ได้เลย
มาไม่ได้จังได
อยู่หันละ
ปลามีแต่ตัวใหญ่
โอ้ย
ๆไปแล้ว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  ฮึบฮึบ ปลาเข็งใหญ่ครับใส่กำลังงามเลย
ก็เมียด้วย
นี่ตัวหนึงนี่คู่หนึงอ่ะ หมูเดียวกัน
ป้าแม่
ติดก็ถือ
เดี๋ยวแล้วก็กัดสนุกเดี๋ยวนี้ แล้วก็กัดสนุกเดี๋ยวนี้
โอ้สุดยอดเลย
ขาเด้อขาเด้อขาบอลมี
เรียกส่งผู้เลยล่ะ
ปลาคอใหญ่
พอเอาเลย
<laughs> เออไง ตกใจกันเองวะเนี่ย
เอาไหน
โอ้ตัวงามครับ ใช่ใช่
โอ้ยปลาไปขอบ
บึงป้าเต้นออกเด้อ สาวรันครับ เฮ้ยตัวใหญ่ๆครับ ต้นเนี่ย เห็นป่ะน่ะ ครับ โอ้ การจับปลาก็ต้องจกลงไปลึกๆสิแหละครับเพราะว่าบางทีปลาคอใหญ่อยู่ข้างใต้เลย โอ้ปลาดุกงามนั่น ทำให้สลันครับปลาดุกตัวงามๆเลย ไซส์สวยมาก ปลาเข็งใหญ่บ่ โอ้ครับ
อันนี้เกิดปะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยปลาคอไงครับ เข้ามาเห็นปลาโหลดเลยเนาะ
เหรอ
ปลาหมอรุ่นใส่ไงครับ ดูสิครับปูนโอ้นั่นดิ อยู่จังสี่เลย ตัวตั้งปลาดุกครับ โอ้มีตัวงามปลาดุกสวิงอะ สวิงมาใส่เด้อ สวิงแม่สวิงเอาดังดังสวิง โอ้ทั้งงานนั่นโอ้นี่สาวหลั่นครับคุณ
ก็เสียผิดก็ได้อยู่ก็ดี
โอ้ มีแต่ใส่งามๆครับใส่โล่
แต่อยู่ข้างหลัง
นี่ไปหรือบ่ล่ะ
ต้นหน่อยๆว่าเอาเด้อ เอาบ่
บ่หน่อยบ่
เอาก็ดีงาม
บากองครับ
ห่วย
เอาเอา
ปลาตองกับตัวงามครับ
ให้ทุลานป้า
ไหนวะเอา
ไหนล่ะ เอ้ามันก็ใส่ยีดก็ใส่
พูนพูน เฮ้ย
โซ่อีกแล้ว
อยู่ลึกๆครับ โจกลงไปลึกๆเลยบ่ามือพูนเห็นบ่กระโดดมาสั่นเอาเต้นหลังไงเต้นหลัง
เดินพี่
ครับลุ้นครับน้องจะเต้นเสียวได้บ่ เอาเอา
เอาเสียงมาเสียงไปไหน
นี่
โอ้ย
อย่าให้เสียอย่าให้เสีย
ไปหอดพูดแล้ว นี่ขี้ต้มอยู่แล้ว ขี้ต้มนะ
เราก็ต้อง
กำลังขึ้นล่ะ
ไปนี่ คนมั้ย
แม่แม่ โอ้ตั้งกระดูกกันหน่อย อ้าว
ยังไงมือ
ชนนี่
สดไง
ไงแห้งเนาะ
เอารุ่นครับบ่ามือพอทีเด็ดครับ
จะอยู่ใส่
สิพ่อบ่สิพ่อบ่
ขี้ต้มมันเหรอ
แต่ก็ดีหลายอยู่เนาะ แต่ถ้าต้องรอ ต้นหน่อยแห้งบ่เอาเด้อก็ดีเด้อ เออก็ดีหน่อย
เอามือสอง
เอาแม่นบ่
เอา
สองมือสองมือตั้งก่อน อย่า
แม่ใหญ่กับหลานพ่อยังครับ นั่น
ชนก่อนหาชนก่อนเดี๋ยวเธอมากัน ไปเดี๋ยวลั่น
นี่ไง
อย่าสวนเล่นหน่อยจ้ะข่อยบ่มีหูไป
นี่
ไอ้ว่าหมอวะนี่โอ้ไปชน
เอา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 
ให้หลัง
สองมือสองมือครับสองมือครับ
เอา เอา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 เอ้ โอ้ แน่นอนแน่ จับกันมวนเลยครับมื้อนี้
คนจับกันเลยจับ
โอ้ยเลือด
หอดพูดแล้ว เด็ดได้เกียนแล้ว พี่ยังได้ยายเขียนพี่ปะคอ จับหัวจับหัวใจเก่งเลยนะ ด้านนะด้านนะเก่งด้านนะ โอ้ลั่น เอาจนได้ นี่ตัวงามครับมึงนี่แหละ นี่ต้มอยู่ครับ โอ้ รุ่นนี้จะถึกเบ็ดเนาะ ง่างเงินละเบ็ดเนี่ยปลาเข่าพังเลยแหละครับ ปลาไหลเปลี่ยนเป็นปลาคอ นี่ไอ้ทางมันไม่ใช่ตัวน้อย เอา โอ้ลงดงเลย หมานกันเลยครับ ป้าอย่างนั้นก็ได้สาวหลันครับ ป้าอย่าง โอ้ยปลาดุกตัวงามแม่
อีกนึง เอาไปให้กล่องเร็ว
คุณครับ โอ้ตัวงามเลยครับ สองตัวปลาดุก สาลายังไง ว้าว หมานเลยครับน่ะ ปิดท้ายสวยงามครับ ใจครับ มาดีครับยังลูก ดีครับยังดีครับ <laughs> นี่ <laughs> ข้างนั้นข้างนั้นข้างนี้ โอ้ยอย่าได้เจ็บบนเนาะ พอแล้วครับ ที่เหลือไว้ทำพันธุ์ครับ ฤดูกาลนี้ก็ถือว่า จบแล้วสำหรับสานี้ครับของพญาพจน์ครับ เดี๋ยวไปสรุปเบิ่งป้าแล้วก็ยอดรวม ต้อนรับน้องใหม่ครับเลยครับมื้อนี้ครับ ต้อนรับน้องใหม่เลยโดยงู <laughs> เอามือปากงูออกบอกแล้วยี่ของแซ่บ ครับ ช่วงท้ายๆครับเป็นบ่ขึ้นจากเลนปลาดุกมีตัวงามปลาคอใส่ไงกำได้ได้ดีใส่ในมือ โอ้ตัวงามเป็นกันปลาดุกก็งามแฮง ตัวงามมากเลย ปลาดุกกับตัวงามงามครับ ใส่งามๆก็ได้ตัวซ้ำหนึ่งซ้ำแขนก็ได้ตัว
พวกปี เราจะไปเก็บเครื่อง
ปลาหมอได้ซ้ำนี่ครับ ส่วนนี้เป็นปลาจะตัดเงียงครับแล้วก็แพ็คสดไว้9 กิโลหักเข่งไว้2 กิโล ตัดเงียงปลาดุกครับเพื่อจะมาแพ็คสด ปลาเข่งใหญ่ครับ ช่วงจ่ายค่าแรงครับ มื้อนี้ก็ถือว่า
อยากไอ
เธอหน้าสิพาไปกำงูจงอาง <laughs> มามือ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เจ้มาสาธุ
เด็กไม่ไก่แตกเลยเสียงนี้
ขอบคุณหลายๆเนาะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังพอเหลือทุนเหลือกำไรอยู่เนาะ
เหลือเฮาสอง
บ่ขาดครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมดังจิตคนลาไปก่อนพ้อกันใหม่สาหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ มันเป็นจังไดมื้อนี้ความรู้สึก
เสียงเปลี่ยนว่ะ
ฮะ
เสียงเปลี่ยน
ต้อนรับเด็กใหม่ครับเป็นจังไดเนาะบ่าวเหมือ
ว่าสิยกคนเดียวเด้ จั่ว